รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คุยยกบ้าน มูยกสยาม
เรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมคือหลายคนศรัทธามากอะ
เขาบอกว่าต้องมาต่อที่นี่
วัดอาวุธวิกสิตาราม
ครับ
คุณแม่วางสังขารแล้วก็ให้เสี่ยงทาย ว่าคุณแม่จะอยู่วัดอาวุธถ้าอยู่วัดอาวุธให้ไข่แตกก็โยนไข่โยนไปเพื่อแตกตรงนั้นก็ได้สร้างศาลาคุณแม่
อ๋อ
และเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าที่วัดอาวุธแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับเนี่ยคุณแม่บุญเรือนยังไง
เคยได้ยินแต่ศิลาน้ำของคุณแม่แต่ เวลานี้ไม่มีแล้วศิลาก็เอารูปเนี่ยภาพเนี่ยแช่ลงไปในแก้วน้ำก็ตัดสินใจทานน้ำไปปกติเนี่ยเขาบอกเขาจะต้องครอบนี้แหละมันหายใจ
หนักแล้ว
ท่อช่วยหายใจ
หนักแล้วพอมาตรวจทุกเช้ามาปุ๊บเอ๊ะทำไม หายใจได้
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชนรัศมีค่ะ
วันนี้คุณพาผมมาที่ไหนนี่
คุณไม่ได้สังเกตเลยเหรอคุณผู้ชมไม่ได้สังเกตเลย
ผมไม่รู้
นี่คุณ
อะไร
คุณผู้ชมลองมองดีๆค่ะนอกจากเสื้อคุยยกบ้านที่เราสองคนเหมือนกันแล้วเรามีอะไรเหมือนกันอีกไม่ใช่หน้าตาแน่นอน ไม่ใช่หน้าตาค่ะคุณผู้ชมคะ
นี่ให้เวลาคุณผู้ชมคิดแป๊บนึง
ถึงแม้ว่าจะ made in Korea เหมือนกันแต่คนละเจ้าค่ะ
คนละตึกอะ
คนละตึก
นี่ไงนี่ห้อยอยู่ที่นี่
นี่เราอะพาคุณผู้ชมอะไปคุยยกบ้านมูยกสยามเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเชื่อไหมคุณผู้ชมคือแบบ อยากรู้อีกแบบคือหลายคนศรัทธามากอะ
เขาบอกว่าต้องมาต่อที่นี่
เราเลยมาต่อเลย วัดอาวุธวิกสิตาราม จริงๆที่เคยได้ยินชื่อวัดอาวุธมันนานมากว่าเป็นวัดที่ทหารเนี่ยทหารเก่าใช่ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
จะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกับทหาร
อ๋อเหรอ อ๋อ
แต่ว่าตอนหลังอะที่วัดอาวุธแห่งนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ทหารหรือว่าตำรวจที่เขามา
ครับ
หลายคนเริ่มแห่มาเยอะอ่ะ
เอาแน่นอนสิ
คนแห่มากันอ่ะเนี่ยแหละที่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมอ่ะมาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนยังมีอีกหลายเรื่องล่าสุดอ่ะ หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลา
ก็พูดกันเองอย่าให้คุณผู้ชมได้ยินดิทำไมอ่ะ
ทำพิธีไง
อ๋อเหรอ
เอาแล้วบอก
เอาเหรอไม่รู้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมอ่ะสองเทปเนี้ยเต็มๆเลย
อ่ะตามมาได้นะอยู่แถวบางพลัด
นี่แล้วเขาบอกว่าคนที่จะมาขอเรื่องของสุขภาพอันเนี้ยคนขอเยอะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องออกกำลังกายบ้างนะ
ออกกำลังกายทานอาหารที่ดีอันนี้เป็นพื้นฐานที่เราเองก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน
เมื่อเช้าออกกำลังกายแล้วแต่ต้องมีอาหารดีๆด้วย
ของดีของโอ้
ย ตายไว้กรี๊ด
นี่ของดีของอร่อยเพราะอะไรมะม่วงไทยทิพย์น้ำตาลน้อยน้ำตาลน้อยจริงๆแล้วรสชาติมันเหมือนแบบมะม่วงสดๆเลยใช่ไหมขอกินหน่อย
พูดไปเถอะพูดไปเถอะ
ไม่เป็นไร แล้วแต่นะของมะม่วงไม่ให้ใช่ไหม
ของใหม่นี่
สับปะรดภูแลพริกเกลือยูสุโดยเชฟกาก้านานันเชฟมิชลินนะจ๊ะนี่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าทีวีคุณผู้ชมอ่ะ มันดมกลิ่นได้อ่ะคุณผู้ชม มันแบบ พี่ก๊อฟ
คุณผู้ชมหนึบหนึบหนึบ แล้วก็รสชาติกำลังดีนะ มีเค็มนิดนิดมีหวานหน่อยๆมีเผ็ดบางๆ
ของอร่อยต้องรีบกินค่ะแล้วมันโดนแย่งแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะโดนแย่งแบบนี้นะคะขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
ของอร่อยก็ต้องแบบดีกับสุขภาพด้วย
สั่งได้เลย
วิอะไรอะ
Official ละ คุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปมูแล้วก็ไปตามเอาสับปะรดกับมะม่วงก่อนค่ะ
ช่วงเปิดตำนานมู วัดอาวุธวิกสิตารามวัดเก่าแก่ในฝั่งธนบุรีสร้างเมื่อประมาณ247 ปีก่อนโดยพระภิกษุและชาวบ้านก่อสร้างไว้เมื่อพ.ศ. 2310 ในที่ดินเชิงเลนริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งเป็นวัดเมื่อพุทธศักราช 2422 ชื่อว่าวัดปากคลองบางพลัดหรือวัดบางพลัดนอกนั่นเองค่ะเมื่อพ.ศ. 2436 พันเอกพระยาอาวุธพันเผด็จหรือท้วมเจ้ากรมคลังแสงในรัชกาลที่ 5 ท่านมีบ้านอยู่ริมคลองบางพลัดมีความเคารพนับถือกับอาจารย์ศรีเจ้าอาวาสวัดปากคลองบางพลัดหรือวัดบางพลัดนอกในขณะนั้นได้ปรึกษากันว่าวัดแห่งนี้นั้นเป็นวัดเก่าแก่เสนาสนะชำรุดทรุดโทรมสมควรที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์พระยาอาวุธพร้อมด้วยญาติมิตรจึงได้บริจาคทรัพย์ซ่อมแซมกุฏิหอสวดมนต์สร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์ขึ้นใหม่และขอพระราชทานวิสุงคามสีมาได้พระราชทานนามวัดใหม่จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ว่าวัดอาวุธวิกสิตารามมีความหมายว่าวัดที่พันเอกพระยาอาวุธพันเผด็จหรือท้วมและคุณหญิงแย้มภาษาบาลีว่าวิกสิตเป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์นั่นเองค่ะ วันนี้รายการคุยยกบ้านมูยกสยามได้รับเกียรติอย่างสูงที่พระพรหมวชระสุธาจารย์เจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามมาร่วมสนทนาด้วยนะคะ
นมัสการของหลวงพ่อค่ะ อ๋อหลวงพ่อเจ้าค่ะ ชื่อวัดอาวุธตอนนี้โด่งดังเหลือเกินเจ้าค่ะเห็นคนมากันเยอะมากมีมาทำพิธีมีอะไรแบบหลายอย่างมากนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประวัติความเป็นมาของที่วัดก็ยาวนานอยู่พอสมควรใช่ไหมคะ
เจนพรคือวัดอาวุธวิกสิตารามนี้สมัยท่านปลัดเรืองอดีตเจ้าวาดวัดอาวุธวิกสิตารามท่านได้มรณภาพลงอันนี้พญาอาวุธพันเผด็จ ในฐานะที่ท่านเป็นโยมของวัดที่นี่บ้านเกิดอยู่ที่นี่เป็นเจ้ากรมคลังแสงของรัชกาลที่ 5ก็เลยปรึกษาหรือว่าจะทำยังไงวัดอาวุธวิกสิตารามว่างลงอย่างนั้นก็จึง ไป นมัสการกราบท่านเจ้าคุณมหารัชมังคลาจารย์วัดสัมพันธวงศ์ให้ท่านพระครูสังฆรักษ์สงวนโคสโก
อ๋อ องค์นี้
องค์นี้ที่สงวนโคสโกที่คุณแม่เคารพนับถือเป็นน้องชายท่านพระครูสังฆรักษ์สงวนโคสโกก็ไปกล่าวให้คุณแม่บุญเรือนทราบว่าผู้ใหญ่จะให้มาเป็นเจ้าวาดที่วัดอาวุธวิกสิตารามทำไงเอาไปสิไปช่วยจะมาช่วยวัดอาวุธวิกสิตารามผู้ใหญ่ก็ส่งมานี่คุณแม่บุญเรือนท่านก็ติดตามมา
คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมและพระสิทธิสารโสพลหรือท่านใหญ่เป็นศิษย์ในสำนักอาจารย์เดียวกันมีความคุ้นเคยเคารพนับถือซึ่งกันและกันโดยท่านใหญ่ให้ความนับถือคุณแม่บุญเรือนในฐานะพี่สาวและเมื่อครั้งที่ท่านใหญ่จะสร้างพระอุโบสถใหม่คุณแม่บุญเรือนก็เป็นกำลังสำคัญผู้หนึ่งที่มีบทบาทในการให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือท่านใหญ่โดยได้นำคณะญาติธรรมของท่านมาร่วมบำเพ็ญกุศลทอดกฐินสามัคคีณวัดอาวุธวิกสิตารามคุณแม่บุญเรือนนั้นได้อาราธนาท่านใหญ่แสดงธรรมทอดกฐินซึ่งการทอดกฐินในครั้งนั้นได้รวบรวมทุนทรัพย์ได้ถึง 100,000 บาทนับว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากในสมัยนั้นค่ะเพื่อร่วมสร้างพระอุโบสถหลังนี้คุณแม่บุญเรือนนั้นท่านได้ปรารภไว้ว่าพระอุโบสถนี้ต้องสร้างไปได้กระทั่งสำเร็จแน่นอนและก็เป็นดังนั้นจริงๆค่ะเรื่องราวปาฏิหาริย์ของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมยังมีให้เห็นอีกหลายครั้งหลายครา
หลวงพ่อเคยมีประสบการณ์ความประทับใจอะไรในสิ่งที่คุณแม่ได้ปฏิบัติบ้างคะ
ที่ประทับใจของท่านคือหมายท่านมนิมนต์ให้ท่านใหญ่เนี่ย ไปสวดมนต์ฉันเพลที่วิเศษนิยม
ค่ะ
เห็นไหมพระโขนงคือหมายถึงว่า คุณแม่เนี่ยจะให้ท่านใหญ่เนี่ยกับพระสงฆ์เก้ารูปนี่ไปก่อน
ครับ
เนี่ยท่านบอกเอาท่านไปยังนั่งอยู่นี่บอกไปที่อยู่ พอท่านใหญ่ไปคุณแม่ไปนั่งคอยนู่นแล้ว หายตัวไปแล้ว
ตอนนั้นหลวงพ่อเห็นเลยใช่ไหมคะ
ก็นั่นน่ะใจไปนั่งตรงนู้นแล้ว
คือตกใจเลยว่าเอ้าก็ให้ออกมาก่อนแต่คุณแม่มาถึงก่อนได้ยังไง
ถ้าฝนตกปั๊บเนี่ยท่านจะบอกเอ้าไปท่านจะยืนนอกชานปั๊บท่านถือผ้าปุ๊บสะบัดเอาไปได้ไปได้ไปมาถึงวัดฝนค่อยตก
โอ้โห
คุณแม่ทำอย่างนั้น
ครับเพราะว่าคือท่านวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ
วาจาศักดิ์สิทธิ์
พูดคำไหนคำนั้นเลย
ใช่ใช่
ตอนหลังเนี่ยจะเห็นว่าความนิยมของคนที่มาที่วัดเนี่ยคือขยายออกไปไม่ใช่แค่เฉพาะทหารตำรวจละประชาชนก็มา
หลังจากนั้นมาคุณแม่ก็คุณแม่ มาสิ้นปี07คุณแม่วางสังขารแล้ว คุณหมอปีดาแล้วก็หม่อมระวีจาธุรกินดา ก็ให้เสี่ยงทาย ว่าคุณแม่จะอยู่วัดอาวุธให้อยู่วัดอาวุธให้ไข่แตกก็โยนไข่ โยนไปเพื่อแตกตรงนั้น ก็ได้สร้างศาลาคุณแม่ โยนไข่ก็สร้างแต่ก่อนเป็นป่าอยู่สมัยนั้นโยนไข่นี่ไม่เตะไปแตกตรงนั้นใช่เสี่ยงทาย
ปัจจุบันนี้เวลาคนมาในพระอุโบสถเนี่ยฮะต้องมากราบไหว้
นมากราบไหว้พระประธานพระประธานสมเด็จพระสังฆราชคุณแม่บุญเรือนสร้างเหมือนกัน เนี่ยพระประธานนี่นะ สร้างเมื่อปี06
ค่ะ
คุณแม่สิ้น07
แล้วทำไมถึงต้องเป็นพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อ
แต่โบสถ์มันสูงด้วยแล้วก็ท่านบอกมีรัศมีดีสวยงาม งาม
ซึ่งนอกจากองค์พระประธานพระพุทธชินราชแล้วเนี่ยนะคะที่นี่ยังมีพระอีกหนึ่งองค์ที่สำคัญเพราะว่าเป็นพระที่ลอยน้ำมา
หลวงพ่อสำริดหลวงพ่อสำริดใช่
องค์ไหนคะหลวงพ่อ
องค์อยู่ทางด้านนี้ ที่ปิดทอง
หลวงพ่อสำริดพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยโบราณเนื้อสำริดมีอายุมากกว่า100 ปีพระครูแจ่มทานโทได้พบว่าท่านนั้นลอยน้ำมาที่วัดเครือวันแล้วจึงอาราธนามาประดิษฐานที่วัดอาวุธวิกสิตารามตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะเพื่อให้ประชาชนได้ถวายสักการะกราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อสำริดที่สืบต่อกันมานั้นก็คือเมื่อกราบไหว้บูชาแล้วเชื่อว่าทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะมาลายหายไปความปรารถนาทุกอย่างจะสำเร็จสำฤทธิ์ผลเร็วพลันด้วยอำนาจพุทธคุณที่มีในองค์หลวงพ่อค่ะ
เคยได้ยินแต่ศิลาน้ำของคุณแม่แต่ เวลานี้ไม่มีแล้วศิลาก็เอารูปเนี่ยภาพเนี่ยแช่ลงไปในแก้วน้ำก็ตัดสินใจทานน้ำไปปกติเนี่ยเขาบอกเขาจะต้องครอบนี้แหละมันหายใจ
หนักแล้ว
ท่อช่วยหายใจ
หนักแล้วพอมาตรวจทุกเช้ามาปุ๊บเอ๊ะทำไม หายใจได้
ช่วง มูเด็ดเคล็ดไม่ลับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกเกลือยูสุโดยเชฟมิชลิน
พามาเจอพี่ไก่มัคคนายก
พี่ไก่ อ๋อรอ
นะสวัสดี
อ้าว
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่ไก
พี่ไก่
พี่ออฟสวัส่ดีครับเช่นเดียวกันครับผมโอ้โห
ค่ะนี่มาถูกวัดแน่นอนเธอดูเครื่องแบบ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไก่คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม
ใช้คำว่าเต็มคาราเบล
ครับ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  เต็ม
เต็มคาราเบล
มาวัดอาวุธต้องจัดเต็ม
ใช่นี่เราว่าเราก็ไม่
อ๋อ
ครับ
ธรรมดากันแล้วนะเราสองคนนะ
ฮะโอ้โห
แต่เรายังไม่มีอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
หรือเราจะรับจากคอพี่ไก่
ได้เลยอันนี้เขาเรียกว่ารุ่น5รอบ60 ปี
โอ้
นะครับออกมานะครับเป็นภาพเก่านะครับเรียกว่าเขาไปถ่ายเป็นฟิล์มมาแล้ว
โอ้
ค่ะ
มาล้างในห้องมืด
ว้าว
เพราะฉะนั้นรูปนี้จะไม่ใช่ทำรูปธรรมดาแต่ว่าเป็นรูปอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมบอกว่ารูปภาพรูปนี้นะครับจะครอบจะอะไรกี่ครั้งก็มีความคมชัดเหมือนเดิม
มีความคมชัด
ยอด
เนี่ย
แล้วที่เคยได้ยินมาด้วยนะบอกว่าเหมือนบางคนอ่ะเขาแบบเจอปัญหาหนักๆอ่ะ
ครับผม นะ ครับ
แล้วเขาไม่รู้จะทำไงเขาใช้แค่รูปแม่รูปเดียวอย่างเงี้ยตั้งจิตอธิษฐาน
ใช่ครับ
ขอจากรูป
ใช่ครับจากรูปเลยเรื่องนี้นะมีหลายๆคนนะครับที่เป็นศิษยานุศิษย์ของคุณแม่นะครับที่เคารพและศรัทธาคุณ
ยังไง ค่ะ ค่ะ
ครับ
แม่เนี่ยเข้ามากราบช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าโควิดแรงมากเลย
โควิด
อืม
เรียกว่าถนนย่านแจ้งวัฒนะเนาะสนามงานสนามแล้วนี่มีท่านหนึ่งนะครับเป็นโควิดนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตัวแรกด้วยนะไม่ใช่เวอร์ชั่น2เวอร์ชัน 3นะแล้วก็พยายามนึกเอ๊ะนึกถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมจากรายการอื่นๆนะมันเด้งขึ้นมาปึ้งเฮ้ยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านมีอิทธิฤทธิ์อย่างนี้
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ
นึกได้ว่าท่านเป็นผู้สำเร็จฌาน4อภิญญา6ล่องหนหายตัวหูทิพตาทิพย์
ครับ
และวาจาสิทธิ์นึกอะไรไม่ออกบอกไม่มีทางแล้วมีอย่างเดียวพยายามไปค้นในกระเป๋าแล้วมีรูปคุณแม่ ตัดสินใจไม่รู้ทำยังไงไม่มีตัวช่วยแล้วมีคุณแม่เท่านั้นเองเป็นตัวช่วยด้วยความศรัทธานะครับเอารูปแม่คนนี้หย่อนลงไปในแก้วน้ำเพราะมันไม่มีแล้วเคยได้ยินแต่ศิลาน้ำของคุณแม่แต่
ครับ อืม เออ
เวลานี้ไม่มีแล้วศิลาก็เอารูปเนี่ยภาพเนี่ยแช่ลงไปในแก้วน้ำแล้วอธิษฐานถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมว่าข้าพเจ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้เป็น
ไม่มี
ครับ
อย่างนี้นะไม่มีทางขอบุญบารมีแม่บุญเรือนตรงบุญเติมจงช่วยให้ข้าพเจ้านั้นรอดปลอดภัยด้วยเถอะ
โอ้
ก็ตัดสินใจทานน้ำไปพอรุ่งเช้ามาอีกวันหนึ่งปกติเนี่ยเขาบอกเขาจะต้องครอบนี้แล้วเพราะว่าอะไรป่ะ
โอ้
มันหายใจ
จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
มันหนักแล้ว อ่า
หนักแล้วพอมาตรวจรุ่งเช้ามาปุ๊บเอ๊ะทำไม หายใจได้
เฮ้ย
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่ง
ฮะ
ที่รู้สึกจะเป็นพม่าหรืออินเดียเนี่ยคนนี้เขาไม่ได้ใช้รูปเขาอธิษฐานถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนื่องจากว่าข้าพเจ้าเป็นโควิดอยู่ต่างประเทศนึกอะไรไม่ออก
ฮะ ใช้จิตนึกถึง
นึกใช้จิตนี่นะคิดถึงแม่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าแม่เนี่ยเป็นผู้สำเร็จฌานเพราะ
โอ้
ค่ะ
ฉะนั้นจิตถึงจิต
อ่า
แม่รู้อยู่แล้วว่าที่มากราบไหว้แม่ทุกคนเนี่ยแม่รู้สภาวะจิตของทุกๆคนเลยว่าลูกคนนี้จะมากราบแม่ด้วยเรื่องเหตุผลอันใดเพราะฉะนั้นเขาเชื่อตรงนี้เขาจึงอธิษฐานบอกขอบุญบารมีแม่สรุปแล้ว
ครับ
ตื่นเช้ามา
หาย
หายรอดมาได้ก็บุญเพราะว่าด้วยบุญบารมีของคุณแม่
เนี่ยแหละและเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าที่วัดอาวุธแห่งนี้มีอะไรบ้างแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับเนี่ยคุณแม่บุญเรือนยังไงดังนั้นจุดแรกที่เรายืนอยู่ค่ะพี่ไก่
ตรงนี้ต้องขอบอกก่อนนะวัดอาวุธวิกสิตารามเนี่ยนะฮะเป็นพระอารามที่เขาเรียกว่า200 กว่าปีแล้ว250 ปีนะครับแล้วก็มีพระอุโบสถเก่าหลังเนี้ยนะครับซึ่งวัดอาวุธวิกสิตารามของเราเนี่ยโดยเฉพาะพระเดชพระคุณพ่อเมื่อสักครู่นี้นะ ท่านเมื่อก่อนนี้ทำศาสนกิจตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์บวชนาคอะไรต่ออะไร
พิธีสำคัญอยู่นี่หมด
อยู่ที่นี่หมดบทอันนี้นะประมาณ250 กว่าปีเดี๋ยวอันนี้เราจะพาพี่ทิพย์ด้วยเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าพระอุโบสถหลังนี้มีพระอะไรบ้างไปดูไหมครับเดี๋ยวจะพาไป
นำเลยครับนำเลยครับ เหมือนภายในนี้กำลังเตรียมจะบูรณะหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมเป็นพระอุโบสถเก่านะครับตอนนี้สิริอายุได้ 92 แล้ว 91 92 แล้วท่านอาจจะพัฒนาพระอุโบสถหลังนี้แต่รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะที่เปิดให้ชมก่อน
สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power SCB Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เป็นไงบ้าง
พี่ไก่เหมือนภายในนี้กำลังเตรียมจะบูรณะหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมเป็นพระอุโบสถเก่านะครับแล้วก็ ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวัชรสุธีเนี่ยท่านปรารภไปว่า ตอนนี้สิริอายุได้ 92 แล้ว 91 92 แล้วท่านอาจจะพัฒนาพระอุโบสถหลังนี้นะครับซึ่งท่านมีโครงการอยู่แล้วนะครับตอนนี้ท่านมีโครงการว่าจะบูรณะพระอุโบสถเนื่องจากว่าพระอุโบสถหลังนี้ เป็นพระอุโบสถที่เก่าพระอุโบสถหลังนี้พี่ก๊อฟดูนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นของเก่าทั้งสิ้นเลยในสมัย ต้นๆประมาณกลางๆกรุงศรีอยุธยาน่าจะได้แล้วก็พระนี่เก่าทุกองค์นะครับแต่ตอนนี้โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านบูรณะจึงนำทองคำเปลวเนี่ยนะทองคำแท้เนี่ยมาติดบูรณะใหม่นะครับเพื่อให้ เดี๋ยววันที่มีโอกาสดีๆเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านจะเปิดพระอุโบสถหลังนี้ให้กับพวกที่มาที่วัดอาวุธได้มากราบแต่รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะที่เปิดให้ชมก่อน
เพราะปกติคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่ามาที่วัดอาวุธเนี่ยก็จะ อุโบสถนี้จะปิด
ปิดอยู่
ปิดครับผม
นะ ก็จะไปกราบได้เฉพาะแค่อุโบสถหลังใหญ่อันนี้ก็เหมือนให้คุณผู้ชมได้มาชมเป็นพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ ครับ ครับผม
แต่อนาคตก็คือจะเปิดไม่รู้เมื่อไหร่เนาะ
ค่ะ
ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกว่าเดี๋ยวต้องบูรณะก่อนต้องบูรณะเพื่อให้กลับมาอยู่ในสภาพที่สวยสดงดงามและจึงจะประกาศกับศิษยานุศิษย์ของพ่อนะครับผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสจะได้มาเที่ยววัดอาวุธกันเยอะๆเพราะว่าวัดอาวุธวิกสิตารามเนี่ยเราอยากให้มาที่พระอุโบสถเพราะว่าพระอุโบสถมีพระประธานหลังจากนั้นเสร็จเราค่อยไปกราบคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างพระอุโบสถหลังใหญ่จะมีพุทธเจ้าจำลองและหลวงพ่อสำริดแล้วก็หลวงพ่อใหญ่สิทธิสารโสพล
ครับ ครับ
องค์นี้เป็นพระเทพเมธากรเป็นรองเจ้าอาวาสที่ต่อจาก
โอ้
หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อสิทธิสารโสพลนั่นเอง
ครับ
ช่วงมู all day จุดมูจุดที่ 1 กราบสักการะพระพุทธชินราชจำลองในพระอุโบสถ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้ว เชื่อว่าปัดเป่าทุกภัยอันตราย โรคภัยไข้เจ็บให้เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยนะคะ ขยับขวาลงมาแท่นล่างสักการะพระสำริดพระเก่าแก่โบราณ ที่เชื่อว่ามาขอพรในเรื่องของทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะมาลายหายไป ความปรารถนาทุกอย่างจะสำเร็จสำฤทธิ์ผลเร็วพลัน ดังชื่อหลวงพ่อนั่นเองค่ะ จุดมูจุดที่ 2 ถ้าได้เข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปโบราณในพระอุโบสถหลังเก่า เข้าไปชมความงามของพระพุทธรูป และกราบพระเพื่อเป็นสิริมงคลหนุนดวงหนุนชะตาให้กับชีวิตได้ค่ะ
อย่างที่พี่ไก่เล่าให้ฟังนะคะว่าที่วัดอาวุธเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคุณแม่บุญเรือนดังนั้นถ้ามาที่วัดนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เพราะมีศาลาคุณแม่ที่หลวงพ่อท่านบอกว่า เสี่ยงทายจนมาตรงเนี้ยแล้วสร้างศาลา
เอาเหรอ เอางั้นไปกราบแม่กันไป
แต่เวลาหมดแล้ว เวลาหมดแล้วไงพี่กอฟ
เวลาหมดละ
มันต้องรอสัปดาห์หน้า
นี่เดี๋ยวนี้คุณเล่นผมถึงขั้นกระโจนเลยเหรอ
ไม่แต่คือฟังแล้วเราได้ฟังแบบหลายเรื่องแล้วเป็นเรื่องที่เราแบบคือเราอะตามเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนกันมาตั้งแต่วัดสัมพันธวงศ์แล้วไง
ใช่ใช่ ใช่ไง
ตรงนั้นน่ะหลวงพ่อบอกว่าเป็นต้นมะไฟ
อ๋อ
มะไฟหวานหรือไงนี่เนี่ยมันเป็นท้องสวนท้องร่องแล้วเขาก็เสี่ยงทายโยนไปเรื่อยนะไม่มีแตก
โอ้ย ค่ะ
เหรอ
ไปแตกอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่แหละแต่ตรงนั้นตรงไหนสัปดาห์หน้าถึงจะรู้คุณผู้ชม ไม่เป็นไรสัปดาห์นี้นะคะขอบพระคุณพี่ไก่ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ อุบไว้อุบไว้
ไว้ก่อน
เราใจเย็นใจเย็นนี่ไม่เป็นไรตั้งจิตนึกถึงแม่ก่อนนึกถึงแม่นึกถึงแม่ นึกถึงแม่บอกว่าขอต่อเวลาเพิ่มสปอนเซอร์เข้าเยอะๆเวลามันจะได้ยาวขึ้น
ใช่
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีสาธุสาธุสาธุ
แต่ว่าเวลารายการจะได้ยาวขึ้นอ้าวนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าพาคุณผู้ชมนะคะมาติดตามเรื่องราวของคุยยกบ้านมูยกสยามได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
เอาจริงนะพี่ก๊อฟ
แวบไปแป๊บได้ไหมล่ะ
ไม่ได้บอกแล้วเวลามันไม่มีจริงๆแต่ไม่เป็นไรนี่เมื่อกี้นี้ก็ฟังตั้งหลายเรื่องราวแล้วเดี๋ยวอดใจนิดนึง อดใจอีกนิดนึงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพามาให้ตามต่อแน่นอน
ก็ได้รอก็ได้เพราะว่าเผื่อสัปดาห์หน้าสปอนเซอร์เข้ามาเพิ่มอีก
โอ้สาธุสาธุสาธุนะคะอ่ะส่วนวันอาทิตย์หน้านะคะคุณผู้ชมเรายังอยู่ที่วัดอาวุธแห่งนี้แน่นอนนะคะใครที่เคยได้ฟังเรื่องราวความเรียกว่าความมหัศจรรย์
ของแม่บุญเรือน
ปาฏิหาริย์อะไรต่างๆของคุณแม่บุญเรือนสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมจะยิ่งแบบฮะ
จริง มากขึ้นเรื่อยๆ
ยิ่งกว่านี้อีกนะคะอ้าวเดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์นะคะบ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 กับรายการ
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชนรัศมี
ลาไปก่อน
สัปดาห์นี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้งได้ที่ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการแล้วอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ สมาธิเป็นสิ่งประเสริฐพระอริยเจ้าทั้งหลายใช้สมาธินี้เป็นเครื่องพาพ้นทุกข์พวกเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่มีสมาธิขึ้นในใจเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้นนะ สมาธิเป็นของสว่างแจ้งโลกสมาธิเกิดขึ้นในใจผู้ใดแล้วเป็นที่รักของสัตว์มนุษย์และเทวดาทั้งหลายโอวาทธรรมคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม
จุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญเราจะมากราบเท้าคุณแม่กัน
ก็กราบนะ
เราขออะไรก็ขอให้ตรงนี้กับแม่เลยกราบเท้าคุณแม่
เนี่ย
ใช่
พี่ก๊อฟเห็นเหมือนพิมพ์ใช่ไหม
ใช่ใช่เป๊ะเลย
ใช่ไหม นอกจากกราบคุณแม่แล้ว ศิลาน้ำนี่คุณน้ำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์เป็นหยด
รู้ไหมว่าข้างล่างนี้เป็นอะไรไหมเป็นศิลาน้ำที่เป็นของเก่าของแก่คู่กับวัดอาวุธวิกสิตารามมาตราบเท่าทุกวันนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่ท่านอธิษฐานไว้แล้ว
อมรินทร์ทีวี